อาจารยอ่ะต้องตนนาทีวูลองทำเฮ้ยชอหายฉันยังไม่ได้ทเลยต่อใช้ของมือเป็นประโยชน์มากเฮ้กินอันนี้ไกันไม่่าเลยนะคากินบานตรงไหนดีเลคะตลกว่ะม่รู้จับไปพอเไงเมื่อกี้ใครูดวมาสิบสิจานเยอะมากจับผู้ เฮพวกเราร่ากลัวมากอ่ะชาไทอ่ะได้แต่ชาอื่นไม่ได้นะชาอ้าไมเคยกินเนะนี้กลไม่รู้รู้หรไม่้กิไนปไแลไม่ดูัก่าก แราว่าเราว่าสั่งให้ครบสิาอันเถอะดูจากสภาพแล้วเนี่ยเราบอกแล้คาเฟ่ถูอ๋อเกินครับู่ออะอเท้ากรเ็สามชิ้นอไกลป้ะอร่อยอ่ะกำลังแบบยไงใช่ไหมเ่ยเก่งจากรเซ็ดไม่ได้กระดูดนโคตรอ่ะ้าไม่ดีกินแบบอลังการงานสร้าง อร่อยเนาะตั้งแต่เป็นสิ่งไม่มีสายไกลอ่ะจริงๆไม่ใชนมะพร้าวอ่ะอร่อยอร่อยอ่ะอันนี้อะไรนะอันนี้อะไรนะมันหายไปไหนหมดหรอขอนน่นได้ไหมอ่ะอันนี้อะไรนะอ๋พร้าวเผื่อเอาชามาให้หนูไม่เหลือแล้วเนี่า เลยหนักปะไปนุ่งหนักปะโอ้ไม่หนักมาเป็นชาวดดกินด้วยยืนไล้วกนนหออือมึก็่งเนพ่ตอเรหม้วากลัวันมาึงมาเรไมป็นพี่เตน่าัวแรงที่สุนี่ะถ่ายวิดีโอเ่ะอือตายละ อีเราจะไต่กล้อกันเหรอยากจะบอกว่าวัไม่เหมาะจานแบบเราจานอะรจานโค้งจานเลมมอนาเลมอนจะยีแบบมองแบบอรันแก่หนยไหมคะถ้าอยู่บ้านนี่มีจานอยู่แล้วเนี่ย จิ้มนิดแกงไตอ่ะบานาฟีอ่ะบานาฟีอ่ะจิ้มหน่อยเจนตบเป็นรูเลยไหนคือบานาฟี่นั่นไงข้างหน้าไม่ใชชาขับถ่านมาเหรอไม่ใช่ข้างหน้านุ้ยเนี่ยข้างหน้านุ้ยอ่ะจิ้มหน่อยมันจะหมดละขอจิ้มหน่อยยังไม่ได้กินเลยโอ้โห โอ้โหน่งเหยียบุเลยงามากเหียบอะสวยมากเราล็อบบาวนี้่ทีี้เห่กินลยที่พ่จะได้ินน่าจะทามีฟอเตอร์เนาะทีนี้เหมือนกัน่ถ่ายแต่แรกอ๋อใช่ไหปไม่ถ่แต่แรกะเตอนแรก่าด่าๆไม่ไม่ถ่ายแต่แหถ่ายแล้วเลิกลยเถ่ายคลิป